สวัสดีครับทุกคน ทุกคนสบายดีนะครับ วันนี้นะครับ คนนอนเปลนะครับ นอนเปลมา 20 ปีแล้ว ครับ นานมากนะครับ วันนี้ก็ จะสาธิตการนอนเปลแบบง่ายๆนะครับ คือพกพาไปไหนนะ นอนได้ทุกที่นะครับ มี นี่คือขาตั้งเปล DIY ครับ DIY 1 2 3 โดยประมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 70 เซน นะครับ 70 เซนติเมตรโดยประมาณ นี่คือแบบพับได้ พกพาไปไหนสะดวกนะ ผมจะลองสาธิตกลางให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาต อีห้า โอเค หนึ่ง สอง ยิบ ห้า ขยับขาครับ 3มันจะมีอยู่ตัวล็อกอยู่ตัวหนึ่งนะล็อกอยู่ข้างๆนะ ครับ ล็อกปุ๊บขยับออก ขยับออก ขยับออก นี่คือ ร่าง คล้ายๆกับเรือนะครับ เห็นไหม เห็นแล้ว อย่างที่สองครับ นี่คือเปล ที่ผมใช้คือเปลเบานะ คิดว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสัก 300 กรัม ประมาณสัก 3 ขีดโดยประมาณ ก่อนก็ทำบ่วงนะ กางง่ายครับ ทำบ่วงเนี้ย คราวนี้ก็ ไม่ต้องผูกนะ ผมทำตัวล็อกเรียบร้อยแล้ว แค่ไปแขวน ทั้งนี้อันหนึ่งเนี่ย แล้วก็ ตรงนี้อันหนึ่ง <laughs> กุด ไปแล้ว สอง แค่นี้นอนได้แล้วนะครับ สุดยอด อันนี้คือพกพาไปไหนสบายนะครับ เปลตัวนี้คือผมใช้มาตลอดนะครับ แต่นี่ไม่รู้เปล นี้ไม่รู้อันที่เท่าไหร่แล้วนะ มันขาดบ้างนะแต่ว่านี่คือ ไม่ได้นับนะ แต่ส่วนมากใช้ประมาณสักปี เศษๆนะ ปีเศษๆมันก็ขาด ซื้อใหม่ฮะ เปลตัวนี้อยู่ที่ประมาณ น่าจะที่ผมซื้ออยู่ประมาณสัก150 บาทนะ ประมาณนี้นะครับ อันคนใกล้เนี่ยผม เวลาผมจะไปไหนเนี่ย ก็ผมจะลองกางทุกที่นะครับ แม้กระทั่ง ลองดูนะบนรถ <laughs> หรือว่าสถานที่ผมไป นะครับ ก็ โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ช่วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ